สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะกามาทักทายพี่น้องจักหน่อยนะจ๊ะดัตตีพาพี่น้องไปเก็บของป่านะจ๊ะผักป่าพุนราคามองทีเข้าไปเก็บกระเทียมป่ากันพุ่นเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่ส่ำใดแล้วหลังจากที่มาจากแคมปิ้งก็บ่ได้ไปเบิ่งเลยจ้ะก็ไปแต่เก็บผักกูดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวตีพาพี่น้องแวะไปเบิ่งนะคะว่าต้นเพิ่นใหญ่ส่ำใดแล้วแต่ว่าอยู่หลังบ้านของตีสิเอามาปลูกนะคะก็บ่ได้ใหญ่หลายปานใดจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะเพราะว่าอาทิตย์ ภายในอาทิตย์นี้นะคะช่วงวันเอ่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จนถึงวันจันทร์เนาะจ้ะเด็กน้อยเพิ่นก็หยุดเนาะโรงเรียนเพิ่นหยุดจนถึงวันจันทร์เลยจ้ะเนาะ กะคุยกันว่าจะไปแคมปิ้งกันอีกเนาะจ้ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะนะคะแล้วอาจจะเลยไป เลาะกระเทียมป่านำจ้ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะว่าเฮาสิได้ พาพี่น้องแคมปิ้งทางใดแล้วก็ได้เฮ็ดอิหยังกันเก็บภาพบรรยากาศยามให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้จะพาพี่น้องเข้าป่าเก็บผักกันเลยก่อนจ้ะไปไปนำกันกับตีค่ะ เดี๋ยวจ้ะ เราจะไปเก็บข้างในนี่พี่น้อง ไปเก็บไปเก็บกันเลย โอ้ย <laughs> ดอกอีหยังคืองามแท้นี่ค่ะ อืม ดอกเขี้ยอีหยังบุเนาะ งามงาม ว้ายผักติ๋วผักติ๋วก็งามจ้ะ อืมเอาผักติ๋วไปก่อนค่ะผักติ๋วไปให้มันดุดหน่อยก่อน ไปแกงใส่ปลา นี่ค่ะ หาซุ่มตีเดี๋ยวไปแคมปิ้งอีกจะได้เอาไปอัน หาได้ตกปลานะจ๊ะเนาะ นี่ งามเก็บไปค่ะวันนี้เอาสารพัดคือเก่าจ้ะเดี๋ยวมาแล้ว พามาเลาะก่อนจะได้ไปแคมปิ้งจ้ะเป็นไงจะพาไปแคมปิ้งอีก มาจ้ะเนาะ หาของป่าไปกินแคมปิ้งเรา อืม พี่จ้ะกระเทียมป่าที่ตีเก็บมื้อนั้นเนาะค่ะมันอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าก็ทรงบ่ใหญ่ปานใดเด้อค่ะ นี่ กระเทียมป่า ขนาดว่าอั่นเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็ยังบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาไปแต่พอกินจ้ะโอ๊ยมดกัดมือ โอ้ย ค่ะ อันนี้แล้วตีพาพี่น้องเบิ่งอันนี้อีกจ้ะ อันนี้นะ อันที่ว่าอัน ไอ้ไอ้ต้นอันนี้นี่ค่ะ อืม สะระแหน่ค่ะนี่ สะระแหน่ฝรั่งเอ้ยสะระแหน่ป่าแต่ว่ามันก็บ่ได้กลิ่นหอมปานใดเด้อจ้ะ นี่เนาะกลิ่นมันจะบ่หอมปานใด เห็นบ่อันนี้ที่ตีเด็ดไปมื้อนั้นจ้ะเพิ่นกำลังแตก ขึ้นมา โอ้อันนี้ก็สลัดคือกันจ้ะพี่น้อง นี่ สลัดนี่ก็กินได้จ้ะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ค่ะกำลังขึ้น นี่หน่อยนี่อุ้ยมดกัดตีไหมคะ <laughs> มดกัดมดกัด เก็บค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเก็บอีกแล้วจ้ะ เข้าป่าอีกแล้วเฮา เลือกเอาคือเก่าจ้ะ แต่ว่ารอบนี้สิไปแคมปิ้งไสบุพี่น้องเอ้ย ยังไงพาไปจ้ะ อืมอืมอืม ดุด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  อืม ที่จะบ่ถอนหัวมันดอกค่ะเพราะว่าเอาไว้มันอันนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้มันเป็นพันธุ์ค่ะ เราเก็บเอาแต่พอกินก็พอ เพราะเขาสิได้มาดูอยู่นะเพราะหยังดอก มันไม่ไกลจากบ้านจ้ะ <laughs> จ้ะพี่น้องเอ้ย โทษได้หลายเด้อจ้ะเด้อหากล้องมันสั่นมันหยังจั่งซี้เนาะ โอ๊ย เอาสิว่าหัวก็ขึ้นมานำหัวก็ได้ อืม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปจอบป่าผักกูดอีกค่ะ เผื่อแบบเรากลับมาแล้วเพิ่นใหญ่ เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นใหญ่ก่อนเรา นี่ค่ะลักษณะใบเพิ่นจะแปรๆเด้อจ้ะเด้อ มันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะสายพันธุ์ที่คือ อันอิหยังเกาะที่เป็นใบใหญ่คือคือกระเทียมบ้านเรานั่นก็มีจ้ะ หลายสายพันธุ์ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใหม่ต่อจ้ะ อ่ะไปดูตรงนั้นค่ะ ตรงที่เราเพาะไว้แรกๆเลยมันใหญ่ปานใดแล้วไปดูกัน มาตอนนี้มาป่าแปลกๆไปแล้วจ้ะป่าเริ่มเขียวขึ้นแล้วเนาะ มีความเขียวขึ้นแล้ว หืมพี่น้อง ก็คิดว่ามาแล้วก็สิใหญ่ ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ มีแต่ต้นไม้นี่ดอกไม้นี่ใหญ่ นะ เดี๋ยวดูอันนี้มันแครอทบ่เนาะบัดทีนี้ บ่แม่นดอกจ้ะ การอันนี้แครอทมันสิก้านเขียวเนาะ เนี่ย ต้นอันนี้ตีใหญ่แล้วพี่น้องเห็นบ่ แป๊บเดียวค่ะใหญ่แล้ว ต้นก้านส้ม นี่ บ่ทันได้พอเอาไปเฮ็ดกุ้ยช่ายดอกจ้ะมันบ่หลายเนาะ ยังน้อยอยู่ ต้นไม้คืองามดีแท้พี่น้อง เนี่ยหม้องเอามันดูดมันนั่งกินค่ะ ก็ยังไม่ใหญ่ปานใดเด้อ เก็บเอาต้นอันนี้มัน พ่อใหญ่ว่าอั่น เจ้าพยายามจะถอนหัวมันขึ้นมาเด้อว่าซั้น เก็บไว้ให้กินโดนๆนะพี่น้อง แต่หัวมันยังอยู่มันก็ขึ้นมาได้อีกจ้ะ มันก็ ขึ้นมาได้ยามเรานี่เนาะ ยามเราเก็บไปแล้ว ค่ะ อู้ย เดี๋ยวติพาพี่น้องเบิ่งผักกูดอันนั้น ที่ว่าเขาบ่กินกันเด้อจ้ะ งามงามเดะ อันนี้ผักกูดอันนี้ไหมคะ แต่เขาก็บ่กินกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามี บางคนเพิ่นว่ามันกินมันมีความขมว่าซั้น สวยดีคัก ก็สิได้เก็บหลายรอบอยู่จ้ะ เบิ่งข้างในเพิ่นก็ยังมีอีกอยู่ ยังบ่ได้ไปดอกพี่น้อง เอาส่ำนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งนี่ก่อนค่ะ อื้อ พ่อใหญ่ไปแล้วบ่ อันนี้ผักกูดนี่จ้ะ เบิ่ง อันนี้เนาะ เฟิร์นจ้ะ แบบนี้เขาเจ้าบ่กินจ้ะ เบิ่งนี่ ต้นหอมเต็มอยู่ ดอกไม้ก็งามงาม พามาเบิ่งอีกแล้วดอกไม้ ดอกไม้สีม่วงสีเหลืองนี่จ้ะ งามคัก ดอกไม้ งามงาม จะพาย่างไปข้างล่างพุ่นค่ะ พาเดินลงไปนี่ก่อน ได้ล่ะ บ่ให้ตีพอไว้ ไม่เห็น บ่เห็นแล้ว อยู่ไสวะพี่น้อง โอ้ นั่นเด้ เห็นละ เห็นละ พ่อใหญ่น่าจะฝากตัดรถไปใส่ เอาละลองรถ ลองรถ อันนี้ต้นแม่เปิ่นจ้ะ ใบแม่เปิ่น เนี่ย โอ้ย เนาะ นี่ค่ะ ใบอ่อนเมเปิ้ล แต่พูดถึงว่าเฮาเก็บไปกินก็ได้เด้อจ้ะนี่ ที่เก็บไปก่อนนะเนาะ เอาไปลวก ใบอ่อนเพิ่นจ้ะ ซิมเบิ่งกัน รสเป็นได อืม มันมีความขมพี่น้อง บ่เอา มันมีความขม ขมเหมือนสะเดาเลย อันนี้ก็บ่ได้ใหญ่ไปไสไปหน้ามาหลังอยู่จ้ะเบิ่งดู น่ะ โอ๊ย ปะบ่เอาแล้วเนาะจ้ะเนาะเอาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวไปหาเก็บอย่างอื่นกันค่ะนี่ ได้มาส่ำนี้จ้ะไปสิพาพี่น้องไปเก็บอย่างอื่นต่อจ้ะ มันบ่ได้หลาย สิพาพี่น้องไปเก็บเมเปิล อันนี้เมเปิลอันนี้มัน มันแม่นบ่พี่น้องแม่นเมเปิลบ่ฮึแม่นเดะเนาะค่ะเนาะแต่มันก็ต้นสีมันเป็นต้นผู้เนาะจ้ะ คิดว่าเนาะนี่ค่ะต้นเมเปิลเนาะ อืม นี่ดอกตูมมัน นี่จ้ะดอกตูมมัน ต้นเมเปิลแม่นบ่ล่ะค่ะ <laughs> พาพี่น้องกินพิษ แย่เลยเด้อนี่ แม่นเนาะจ้ะเนาะพี่ลั่นเนาะ <laughs> พี่ลั่นเห็นพี่ลั่นแล้วทาย ตอนมันตุ่มแนมบ่แนมบ่ออกจ้ะว่ามันเป็นเมเปิลหรือเป็นบ่บ่แม่นเนาะ แม่นอยู่ดอกจ้ะคิดว่าเนาะ เบิ่งดู นี่ อาสิแม่นอยู่เดี๋ยวเบิ่งใบมันก่อนแม่นอยู่จ้ะนี่เห็นบ่ใบเก่ามันก็ ก็แม่นอยู่มันน่าสิเป็น ตัวผู้เนาะ อืม ข้างเทิงน่ะ ต้นเมเปิลไปพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งผักอย่างอื่นต่อจ้ะ สิเห็นต้นเมเปิลดอกเมเปิลอยู่ข้างล่าง เก็บอันนี้สลัดนี้นำกันค่ะโอ๊ย นี่ เก็บสลัดนี้นำแน่ สลัดนี้กินได้ทั้งดอกทั้งใบจ้ะ ที่ข้างล่างสิ อืม ใส่สลัดเอาไปเฮ็ดใส่สลัด โอ๊ย อืม อืม อันนี้ต้น ดอกแฟลิลลี่ค่ะดอกลิลลี่บ่แม่นกระเทียมป่า กินแล้วอันนี้เลยค่ะจบเกมเลยค่ะ ต้นอันนี้ ดอกลิลลี่นี่เนาะ ผู้ใดก็อย่าเผลอไปกินนะจ๊ะเด้อ แดๆเลยเด้อจ้ะเด้อ ว้าว fireweed งามค่ะพี่น้องเอ้ย fireweed นี่ล่ะเว้าผิดอีกแล้ว อย่างอวบอย่างสวย อืม พี่น้องถามติมาว่า เฮ็ดหยังกินติ อืมเห็นแล้วก็เก็บอีกก่อน เอาไปลวกไปผัดน้ำมันหอยก็ได้จ้า นี่ ไปเที่ยวมาเมื่อกี้ เก็บมาอยู่ตอนไปเที่ยวก็ได้พี่น้อง แต่ว่า พอแต่เฮ็ดกับข้าวแล้วหมู่ หมู่ตีคนจีนน่ะเนาะ อัน พอดีหมู่เพิ่น เพิ่นมีหมู่อยู่แถวนั้นพอดี เพิ่นมานำ เพิ่นมาเล่นนำกันน่ะนะ แล้วทีนี้ซุมตีเฮ็ดกับข้าวแล้ว ก็ว่าสิถ่ายคลิปนั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะ อยากอายเพิ่นเนาะ เลยบ่ได้ถ่าย อันนี้บ่ค่อยอวบปานใดเด้อจ้ะ อืม อืม เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะ อันพี่น้องว่ามัน มันขมบ่ สำหรับตีตีว่ามันบ่ขมเด้พี่น้อง แต่ว่ามันสิออก อุ๊ย โอ้โอ้ มันสิออกฝาดๆจักหน่อยจ้ะ ทำไมคนบ่มักก็สิบ่มักเนาะจ้ะเนาะ มันจะมีความฝาดหน่อยหนึ่ง โอ้ย นี่ ปลาหน่อไม้ฝรั่ง เช้ากินหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินหน่อไม้ฝรั่งที่มันแบบว่าน้อยๆบ่ คล้ายๆกันเลยจ้ะ มันจะมียางเนาะ เก็บผักชีล้อมไปนำจ้ะอ่อนๆนี่ ชีล้อม เลี้ยงแม่ดังก็ยังงามเลยจ้ะ ไปออม ใส่แกงอ่อม นัวนัวจ้ะ อืม เอาเลือกเอาใบอย่างสีมัน ใบฮุบๆมันนี่จ้ะ เลือกเอาไปฮุบๆนี่ มันค่อยอ่อนโอยอยู่อ่ะ เนี่ยเห็นบ่ หลายคัก เอาอย่างละเล็กละน้อยจ้ะพี่น้อง เก็บผสมปนเปกันไปจ้ะ อืม ที่มักกิน แบบจั่งซี้ไหมจ้ะ อืม อ่อนหน่อยอยู่อ่ะ แกงอ่อมไก่พี่น้องเด้อ อู้ จะมันเข้ากันคักค่ะ แซ่บให้ แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือ อืม เนาะ เข้าป่าเดียวก็ได้หลายผัก หลายสิ่งหลายอย่าง แถวบ้านตีมันพอได้ใหญ่จ้ะ ถ้าใหญ่ก็บ่อึดคือกันล่ะ บ่ได้มาไกลปานนี้ดอกค่ะ อาศัยว่าเรา มาเลาะป่าอย่างอื่นนำเนาะ มาเลาะอย่างอื่นนำจ้ะ เก็บไปนำ ผักชีล้อม ตีก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นผักชีล้อมเนาะ คนไทยเพิ่นพาเอิ้นก็เลยเอิ้นนำกันไปค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษมันก็มีอยู่ แต่ก็ลืมแล้วล่ะ เนี่ยเราเอาบัวยอดบัวยอดบัว ลวกกินน้ำพริกก็แซ่บ แต่ว่าตีมัก มักแกงอ่อมพี่น้อง มักใส่แกงอ่อม พู้นน่ะต้นแรดี้ยาแรดี้ เอ้ย มันไม่ใช่แรดี้ ไฟเออร์วีด บอกบอกไป บอกผิดบอกถูก อีหยังน้อนี่ ข้างหน้าเรานี่ อันนี้เป็น หญ้าหางม้า อีหยังนี่พี่น้อง เป็นดอกไม้หรือมันอีหยัง ดอกไม้เนาะค่ะเนาะ คิดว่าเนาะ น่าจะเป็นกระเทียมดอกค่ะ ยอดอวบมาก เนี่ย กูดๆแบบนี้ กินแซ่บจ้ะ เก็บจักหน่อยค่ะ ไป ไปเลาะผักกูดเฮา Fireweed พี่น้อง เต็มอยู่จ้ะ นี่ fireweed แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยใบเนี่ยจะเริ่มขม เอ้ยไม่ใช่ขมนะอันนี้จะเริ่มฝาดแล้วจ้ะ จะเริ่มฝาดแล้วเนาะ พี่น้อง อันนี้ต้นดอกไม้เด้อเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาอีกแล้วตี มันเหมือนต้นที่เพิ่นว่าต้นอิหยังเกาะที่เขาไปขนมแม่นไหมจ๊ะ อืม นี่ค่ะ ชิงกู้ฉ่ายอิหยังประมาณนี้แม่นบ่ <laughs> เว้าไปพี่น้องถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะเด้อถ้าผู้ใดรู้ว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้เนี่ยคอมเมนต์ติแหน่เด้อจ้ะว่าติบ่ทันได้เบิ่งในหนังสือติบ่บ่มีคือใดบุเนาะติบ่เห็นบ่ผ่านตาแม่จ้ะอันนี้เนาะแต่ว่าเห็นเพิ่นเก็บคล้ายๆทางอื่นเพิ่นเก็บแต่บ่รู้ว่าอันเดียวกันบ่เด้อนี่แต่ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อจ้ะเด้อสิได้มาเก็บไปลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่อันนี้คะน้าเข็มจ้ะพี่น้องนี่เป็นอยากแก่แล้วล่ะค่ะอันนี้มันจะเริ่มอันนี้นะคะมันจะเริ่มจอดอกแล้วจะตีเก็บไปจักหน่อยเอาไปผัดน้ำมันหอยมันผักผักบุ้งไฟแดงเนี่ยจ้ะพี่น้องแซ่บเลยค่ะนี่ไอ้คนที่เคยกินลองเบิ่งได้จ้ะเด้อนี่มันจะมีสีม่วงสีเขียวดอกก็จะเป็นสีขาวแน่ก็มีค่ะสีชมพูเนาะจ้ะแต่ว่าตอนที่มันบ่ทันเอาไปผัดนี่ค่ะเพิ่นจะกินเพิ่นจะแห้งเลยจ้ะเด้อมันพอเอาไปผัดแล้วนะคะแซ่บเหมือนเรากินผัดคะน้าเลยเอ้ยผัดกันพวกกวางตุ้งเลยสวยๆเลยจ้าอันนี้คือสิแมงบงเท่าใดบุเนาะแมงบงกินเพิ่นจ้ะเดี๋ยวไปเลือกเอาเนาะกล่องตีเป็นซุ่มๆมาพี่น้องอืมเดี๋ยวแป๊บนึงแม่นอีหลีจ้ะกล่องตีเป็นซุ่มเมื่อกี้พอตีวันมันคือเป็นใหญ่ๆอุ้ยอันนี้ก็นี่ค่ะผักอันนั้นอ๋อเยอะอวบอวบอวบผักกระถินฝรั่งบอกผักกระเฉดฝรั่งยอดอวบมากนี่อืมอ่ะพอแล้วจ้ะ จ้านี่ค่ะพี่น้องผักที่ตีเก็บมาเข้ามานี่นะจ๊ะก็จะมีหอมเอ้ยไม่ใช่กระเทียมป่าแล้วจ้ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ที่ห่อใส่เป็นถุงเป็นถุงนี่บ่แม่นหยังเลยค่ะ อันนั้นที่เตรียมไปแคมปิ้งจ้ะก็เลยมาเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดไว้ อันนี้ fireweed fireweed แล้วก็ผัก อันนี้นะจ๊ะเนาะที่ตีเก็บมาเนี่ยจ้ะเดี๋ยวเขาจะเอาไว้ที่เขาอยู่แคมปิ้งกันเนาะจ้ะเนาะคอยมารอติดตามกันนะคะเนี่ยค่ะเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะของที่ได้มาค่ะ ค่ะคลิปนี้เตียขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะจ๊ะเนาะจะได้มาพอกันคลิปหน้านะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของตีนะจ้า สวัสดีค่ะ